สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ตั๊ก ศิริพร เผยภาพปาฏิหาริย์กำลังใจจากบนฟ้าถามแฟนๆ เห็นเหมือนกันมั้ย โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่าครึ่งชีวิตจนวันนี้มีผลงานเพลงชื่อเสียงโด่งดังสำหรับตั๊ก ศิริพรและล่าสุดเจ้าตัวก็กลับมาอีกครั้งกับเพลงใหม่ล่าสุดในรอบหลายปีกับเพลงที่มีชื่อสักวันโดยจะปล่อยให้ฟังวันนี้ซึ่งเป็นวันที่ 13 ตุลาคมเป็นครั้งแรกซึ่งล่าสุดก็มีเรื่องราวน่ายินดีและชวนขนลุกไปตามๆกันเมื่อเจ้าตัวได้เผยภาพท้องฟ้ากลุ่มก้อนเมฆมากมายซึ่งมีจุดหนึ่งหากโฟกัสดีๆจะมองเห็นเป็นเลข 9 ซึ่งเจ้าตัวได้เผยว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เพลงสักวันได้ปล่อยออกมาให้ทุกคนได้ฟังสำหรับตั๊กแล้วอย่าถือว่าเป็นเพลงใหม่เลยแต่มันคือเพลงพิเศษที่ตั้งใจมามอบให้ทุกคนในยามวิกฤตแบบนี้พี่ตั๊กรวบรวมกำลังและพลังของตัวเองใส่ลงไปในเพลงนี้เพื่อที่พวกเราทุกคนจะจับมือกันและพากันก้าวผ่านอุปสรรคทั้งหลายพี่เชื่อว่าถ้าเราไม่ท้อมันต้องมีสักวันที่เป็นของเราและวันนี้พี่ตั๊กก็มีกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตในวันสำคัญของพี่นั่นคือกำลังใจจากบนฟ้าค่ะทุกคนเห็นเหมือนที่พี่เห็นใช่ปะเลข 9 นั่นเอง